สวัสดีครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับขอขอบพระคุณครับพี่น้องครับที่ร่วมกันสนับสนุนใช้บริษัท ผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์พีทีวีนะครับ ทุกตัวแล้วครับดีหมดนะครับแล้วก็ยินดีกับพี่น้องทุกคนเวลานี้ได้ตื่นกันมาแล้วโอ้โหธุรกิจธุรกรรมด้านภาคเกษตรกรรมนะครับปีนี้กำลังเป็นปีที่โชติช่วงชัชวาลนะครับเป็นปีทองของพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าได้ผลผลิตดีจากการใช้ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดีจริงๆใช้ได้กับทุกพืชไม่ได้มาหลอกมาต้มไม่ได้มาผมเจตนาต้องการจะให้พี่น้องเสื้อแดง ลืมตาอ้าปากได้ก็เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับไม่ได้มีอื่นใดเลยครับของดีต้องถึงมือพี่น้องคนเสื้อแดงก่อนพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย เมื่อวานโอ้โหจะเป็นจะตายกันมาให้ได้ ผมบอกว่าอย่าไปอย่าไปม็อบอย่าไปม็อบอย่าไปม็อบเพราะม็อบมันมันหยาบคายเด็กนักเรียนนักศึกษาโอ้หยาบคายเหลือเกินเพราะผมบอก ท่านยังดูไม่จบ มันมี ต้นแบบมาที่นักเรียนนักศึกษาเขา เนี่ยก็ดูด้วย เดี๋ยวทีมงานจัด สมนาคุณให้พี่น้องดูอีกรอบ
ไม่ว่าจะเป็นอีโง่ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือไม่ว่าจะเป็นกะหรี่ ไม่ว่าจะเป็นอีโง่ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือไม่ว่าจะเป็นกะหรี่
นี่แหละครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับต้นแบบเป็นอย่างนี้ ผมเลยบอกว่าพี่น้องอย่าไปฟังเลยครับ อย่ามาม็อบเลย เพราะเด็กๆเนี่ยเขาฟังมาจากท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยังไงอย่างนั้นล่ะครับก็เด็กมันจำมาตั้งแต่นู่นแหละครับมัธยมต้นนู่น ตอนนั้นท่านนายกอภิสิทธิ์ผมเนี่ย ท่านพูดบนเวทีคนฟัง โอ้โหจำนวนมหาศาล ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรท่านนะครับเพราะว่านี่คือต้นแบบ แล้วเวลาวันนี้มาเที่ยวด่าเด็กด่าโอ้โห ว่ากันไปเถอะครับ นรกกำลังถามหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย พี่น้องเชื่อผมไหมครับวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้โอ้โหเป็นวันที่มืดฟ้ามัวดินเลยละครับคอยดูเชื่อปากผมนะครับ วันก่อนที่ผ่านมาโห แต่ยังไงยังไงก็แล้วแต่ละครับพี่น้องที่เคารพ รัฐธรรมนูญนี้โอกาสแก้แทบ ไม่มี โอกาสแก้รัฐธรรมนูญนี้ไม่มีแล้วครับผมดูนะพวกนี้มันเยอะมันยิ่งโอ้โหมันไม่มันได้สนใจตาสีตาสา พวกท่านที่นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ดูมือถืออยู่ได้ยังไงล่ะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook อะไรต่างๆมันไม่สนใจแล้วครับมันเยอะกันไปเยอะแล้วเยอะเยอะอีกโอ้โหคอยดูผมดิครับมันอยู่ คุณประยุทธ์คุณสบายดีอะ ถามจริงๆถามกันแบบลูกผู้ชาย คนตาเหล่คนตาไม่เหล่คนอย่างผมนะครับตาไม่เหล่ผมถามคนตาเหล่จริงๆนะ พรรคพวกผมคนหนึ่งตาเหล่ไม่ได้หมายถึงท่านนายกประยุทธ์นะครับ คนตาเหล่เพื่อนผมว่าเฮ้ยมันมันมอง หน้ามันตรงมันที่ผมแต่ ตามันมองอีกคนผมว่าเอ้ย มึงยังไงเนี่ย ก็เหมือนกันผมก็จะถามท่านนายกประยุทธ์ท่านสบายดีไหมครับ ท่านรู้สึกรู้สาอะไรบ้างไหมครับ ท่านไม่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 รู้สึกอะไรที่จะเป็นจะตายของคนในบ้านในเมืองเลยใช่ไหมครับ ท่านอิ่มหมีพีมันดีนะครับ ท่านยังดื่มไวน์ทุกเย็นท่านยังกินอาหารฝรั่งกันเกือบทุกมื้ออยู่อย่างนั้นนะครับ โอ้ท่านกินก๋วยจั๊บอยู่แถวของเยาวราชที่อร่อยที่สุดในประเทศชาตินะครับ โอ้ท่านกินอาหารชั้นยอดฝีมือเยี่ยมจากทุกภาคทุกจังหวัดอยู่บนโต๊ะอาหารท่านเกือบทุกมื้อใช่ไหมครับ พี่ท่านครับ พี่น้องประชาชนกำลังจะตายนะครับ กำลังจะอดตายนะครับโควิดกำลังจะเข้ามาเป็นรอบที่สองนะครับบ้านเมืองกำลังจะชิบหายนะครับ ท่านท่านท่านไม่ดูดำดูดีอะไรเลยครับ โอ้แล้วแล้วคุณประวิตรล่ะครับ คุณประวิตรก็สบายดีนะ โอ้อนุพงศ์ล่ะครับโอ้อนุพงศ์ก็กำลังสบายดีตอนนี้มีร่ำโอ้ร่ำซ้ำมาก ร่ำรวย ไปไหนมาไหนทีผมมีรถเป็นขบวนยาว สิ่งเหล่านี้แหละครับพี่น้องที่เคารพครับพวกนี้มันเลยติดยึดใครจะแก้ไม่แก้กูไม่เกี่ยว สันดานมันเป็นอย่างนั้นมันกินอาหารอย่างดีรสลิ้มรส ไวน์ลิ้มรสเบียร์ลิ้มรสเหล้า ราคาแพงๆเสพสุข เอาละครับ อายุปูนนี้แก่ปูนนี้แล้วคงคงจะไม่มีการเสพกามแต่ก็ไม่แน่นะ เราก็ไม่รู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละผมก็เลยมองว่าความหม่นหมองในประเทศชาติในบ้านในเมืองเนี่ย จะปล่อยอย่างนี้กันไปไม่ได้ ผมอยากจะให้พี่น้องได้โห่ร้องชัยโยกันออกมาจากบ้านมาถาโถมมารวมกันที่ท้องสนามหลวงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มารำลึกประวัติศาสตร์เดือนตุลามหาวิปโยค เมื่อปีหนึ่งหก ยังไงผมคิดว่าอย่างนั้นแหละครับ ถ้าพี่น้องไม่ออกมากันเยอะๆมันไม่รู้สึกรู้สา ผมอยากเห็นคนจำนวนล้านเต็มท้องสนามหลวงเต็มถนนราชดำเนินทุกสายถนนหลานหลวงไปถึงลานพระรูปทรงม้าคนยืนกันให้แน่นให้เต็ม ดูซิว่ามันจะว่ายังไง แต่ก็ว่าอีกนะครับพี่น้องที่เคารพ ไอ้คนที่มัน บอกแล้วครับ จะแก้แล้วครับ จะแก้แล้วครับแก้รัฐธรรมนูญพี่น้องดูสิครับแต่ละคนหน้าตามันเรียงหน้าดูนะครับ เชื่อมันได้สักกี่คนแล้วครับหัวหน้าประชาธิปัตย์เอ่ยอะไรเอ่ย ก็ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลานี้ถ้าแก้หรือไม่แก้นี่เขาก็ไม่เดือดร้อนอะไรเพราะว่าโครงการอะไรต่างๆเหล่านี้ไหมล่ะครับกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็มีคดีเขาโกง เรื่องซื้อรถซื้อลาตั้งแต่สมัยเป็นนายกอบจจังหวัดสงขลาเฉยไม่เป็นไรไอ้แก๊งกวนตีนกกต เฉย ไม่จำเป็นจะต้องคืนสิทธิ์ให้กับสสพรรคเพื่อไทย เยอะแยะกันไปหมดแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับมันกำลังอิ่มหมีพีมันโอ้โหประธานวิปพรรคร่วมรัฐบาลพี่น้องที่เคารพ ประธานวิปพรรครัฐบาล สนามฟุตบอลไปถึงไหนแล้วครับเฮ้ยวิรัต เฮ้ยวิรัตได้ยินไหมเนี่ย เป็นไงล่ะฟุตบอลน่ะที่โกงกันกินกันปปชชี้เห็นยังทำหน้าที่กันเฉยเลย โอ้ไอ้ปปชไอ้แก๊งกกตแก๊งกวนตีนอะไรทั้งหลายมันเป็นมือซ้ายมือขวานิ้วมือนิ้วตีนซ้ายนิ้วตีนขวาของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะเผด็จการ หัวหน้าคณะ อะไรของเขาก็ว่ากันก็ไปเลยครับ มันอยู่ชูคออยู่ในสภาอยู่ใน ก็เรียกว่าผู้ทรงเกียรติเหมือนกับที่นายกประยุทธ์ท่านบอกไงครับสวนี่ท่านสั่งไม่ได้เลยเพราะสวนี่ทุกคนเป็นผู้มีเกียรติ ผู้ทรงคุณวุฒิ บ้านเมืองจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยว เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้อง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เด็กๆจะโดนคุกคามเด็กๆจะถูกข่มเหงพ่อแม่จะโดนรังแกยังไงก็ช่าง เหมือนเรื่องของมึง กูกำลังยัง ระวังให้ดี ผมบอกอะไรให้พี่น้องก็ได้ด้วยความจริงใจด้วยความอะไรต่างๆ ให้มันมีอายุยืนกันไป กี่ปีกี่ก็ว่าไปเถอะ แต่เนื้อแท้แก่นแท้แล้วไม่เกินสิ้นปีนี่แหละครับอีกสองเดือนผมให้เวลามันหายใจอีกสองเดือน จำผมไว้ให้เวลาหายใจสองเดือน ให้เวลาประยุทธ์หายใจอีกสองเดือนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่เกินสิ้นปีมึงต้องไปนะเว้ย ไม่เกินสิ้นปีนี้มึงต้องไปหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งองคาพยพมึงด้วยนะ มึงไปสักทีเถอะ ประชาชนเขาจะได้ลืมตาอ้าปากเขา โอ้ แต่คนเหล่านี้คนที่มีอำนาจยังหิวกระหาย อยากจะดื่มด่ำ อยากจะเห็นรอยเลือดบนถนนราชดำเนิน มันอยากจะเห็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาหลั่งเลือดทารอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันที่สิบสี่ พี่น้องครับต้องออกมา มาเป็น เขาเรียกอะไรดีล่ะครับ จะบอกเอาง่ายๆมาเป็นกำลังใจแล้วครับ มาดูหน้าพวกแทรกซึมอะไรกันหลายๆคนเพราะพี่น้องรุ่นรุ่นราวผมเนี่ยหลายๆคนออกมา จำหน้าค่าตารู้จักไอ้พวกเสื้อเหลืองเสื้อกปปสไอ้พวกหนังสือพิมพ์โทรทัศน์อยู่แถวบางนาเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็เลยพวกเดอะเนชั่น และไอ้ตำรวจทหารนอกเครื่องแบบพี่น้องรุ่นรุ่นอย่างผมรุ่นรุ่นอะไรต่างๆคุณหน้าคุณตาเด็กมันไม่รู้จัก มาคอยปกป้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาลูกหลานท่าน เพราะเวลานี้เราให้เวลาลมหายใจ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ป้อมเนี่ยป๊อกเนี่ยอีกไม่เกินสองเดือนแล้วครับ คอยดูนะครับ ไอ้พวกนี้ แววมาแล้วจริงครับพี่น้องครับ เวลานี้เห็นไหมครับ พอได้ยินข่าวนายกทักษิณชินวัตรหายป่วยไข้จากโรคโควิดมันจะเป็นจะตายมันจะ โอ้ผมก็เลยบอกว่า นายกทักษิณก็ติดโควิด แกเป็นคน คนมันก็ติดโควิดทั้งนั้นนะครับถ้าไปไปไปเกี่ยว ไปเดินผ่านกับผู้ที่ติดเชื้อ แกคงไปเดินผ่านร้านอาหารหรือที่ไหนในดูไบที่ตามที่นายกทักษิณพูดนะครับ แต่ผู้นำประเทศหรือใครก็แล้วแต่ ไม่ติดหรอกครับเพราะพวกนี้ มันมีอยู่สองจำพวกคือหนึ่งพวกที่ไม่ไปเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรเลยกับผู้ใกล้ชิดที่คนที่ติดโควิด กับอีกประเภทหนึ่งที่โควิดมันไม่กล้ำกลายเลย นั่นคือควายครับ ควายครับควายนี่ไม่ติดโควิดแต่พี่น้องดูสิไม่เชื่อทั่วโลกเนี่ย ควายนี่มันก็หน้าตาเหมือนเหมือนกันหมดทั่วโลกนะครับแต่แปลกนะครับโควิดมันไม่ไม่ข้องแวะกับควายเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่ใช้ปุ๋ยตาหมูไม่กลัวน้ำร้อนก็มีควายเลี้ยงอยู่นะครับวัวก็มีแต่พวกนี้แปลกครับ เลือควายมันหนังหนา ควายมันไม่ติดเชื้อโควิดนายกทักษิณติดเชื้อโควิดผมก็เลยมองโอ้ พี่น้องคิดต่อเองเลยครับทำไมผู้นำประเทศไทยไม่ติดโควิดครับพี่น้องที่เคารพ นี่แหละครับสิ่งเหล่านี้ผมยังมองว่าเออ หรือว่าคนคนที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลที่เป็นผู้นำประเทศมีของดีมีของขลังดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีไอ้ไข่คุ้มครองก็ไม่น่าจะใช่นะผมว่าผมว่าน่าจะอยู่ รวมกับประเภทหลังที่ผมบอกนะครับ คือ พี่น้องควายตั้งหลายนะครับที่ นั่นแหละครับ แกไม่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 ติดเชื้อโควิดผมก็เลยได้แต่ภาวนาลึกๆภาวนาในใจนอกจากสองเดือนนี้ที่ผมมีข่าวทางลึกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ว่าคุณประยุทธ์ยังไงก็แง่แง่แล้วครับแง่พี่น้องจำผมไว้รัฐธรรมนูญเนี่ย ผมก็ยังมั่นใจว่าไม่ได้แก้คุณประยุทธ์แกไปก่อน แต่ผมว่านั่นนะผมว่าปีใหม่นี้โชคดีกันจริงๆนะครับพี่น้องที่เคารพครับด้วยความเคารพจริงๆผมไม่ได้มีอคติอะไรเลยกับคุณประยุทธ์กับคุณประวิตรกับคุณอนุพงษ์เผ่าจินดาด้วยความเคารพรักรักกันจริงๆรวมทั้งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ผมรักและเคารพด้วยนะครับพี่น้องที่เคารพ ไม่ไม่ไม่เคยมีอะไรกันเลยนะครับแต่ที่มาพูดมาเตือนมากล่าวมาแจ้งมาอะไรแถลงไขให้ฟังเนี่ยครับ ทุกอย่างมันมีต้นแบบมันมีแบบฉบับมา พวกท่านเป็นแผ่นเสียงแผ่นแรกให้เด็กมันจำ วงจรเหล่านี้บาปกรรมมันมีจริงเชื่อเถอะครับ ไม่กี่วันข้างหน้านี้พี่น้องได้เห็นอะไรดีๆหลังวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้มาร่วมรำลึก ความเจ็บปวดแสนสาหัสพี่น้องคนเสื้อแดงโดนกระทำโดนย่ำยีมันโดยตลอดวันที่สิบสี่ ถ้าท่านไม่ออกมาเสียโอกาส เสียโอกาสจริงๆ ประเทศไทยเป็นของพวกท่านทุกๆคน